จากกาบกรเป็นทำนองแรปคำไทยผมเอามาเรียงร้อยกันผมก็เริ่มจากการเรียนร้อยแก้ร้อยกองตอนเป็นเด็กน้อยปอพอรู้ตัวอีกทีก็แรปโฟและคมชมจากกวีทัศสุนทรก่อนลองฝึกใช้ความหมายให้มากกว่าคำลงเขียนก่อนหลังจากนั้นผมเริ่มจะทำโครงต่อก็เรียนรู้ผมเริ่มจากการงงเปลี่ยนบางเสียงอัสนีกำลังอาละวาดลมพัดพร้อมจากน้ำตาของธรรมชาติลมมาจากท้องนภาทำปรึกษาชุ่มแปลกใจผมไม่เห็นดาวตอนตะวันขึ้นคงลงเรือเรือคงเชนคนเครื่องโคโมโหตากลมนั่งตากลมที่สากลก็สากลมีสาโทไม่มีสาเกยูฟ่าทำประตูมากกว่า3เกมโลกใช้อังกฤษเป็นภาษากลางช่างเหอะชาติไหนก็ภาษาคนผมไม่สามารถแปลภาษาเบลฟังดิ perfect ถ้าในเป็นเพลงหนึ่งมีมากกว่ามือเบ็ดตำนานเริ่มจากการฝึกจนเก่งจนชำนาญกึกคนเก่งถ้าเกิดคุณจะเป็นต้องพยายามก่อนเป็นหนึ่งก็แค่คำนิยามที่การเวลาบอกสัมผัสคำในภาษาไทยมีสารพัดอ่ะ สัมผัสตัวสะกดมันจะชนะอีกในชีวิตเรารับบทเป็นนางไม่ก็พระเอกโอกาสถ้าคุณพบกับมันก็อย่าไปกักดิแรปอ่ะถ้าจบบินนี้ไปผมจะไปแรปอีก Thai language subject ถ้าจะถามว่ารักไหมมันตอบว่ารักดิกาบกรเป็นทำนองแรปคำไทยผมเอามาเรียงร้อยกันผมก็เริ่มจากการเรียนร้อยแก้ร้อยกองตอนเป็นเด็กน้อยปอพอรู้ตัวอีกทีก็แรปโฟและคมชมจากกวีทัศสุนทรก่อนลองฝึกจะเข้ามาให้มากกว่าคำลงเขียนก่อนหลังจากนั้นผมเริ่มจะทำโครงต่อก็เรียนรู้ผมเริ่มจากการงงเปลี่ยนบางเสียงอัสนีกำลังอาละวาดลมพัดพร้อมจากน้ำตาของธรรมชาติลมมาจากท้องนภาทำปรึกษาชุ่มแบกใจผมไม่เห็นดาวตอนตะวันขึ้นคงลงเรือเรือคงเชนคนเครื่องโคโมโหตากลมนั่งตากลมที่สากลก็สากลมีสาโทไม่มีสาเก